มันกว้างสะพาน
ให้พี่ใหญ่ถ่ายรูป
ข้างเดียวมวย พลาดได้
ก็รอจังหวะนี้
เงี้ยตู้สู้เป็นสู้เนี่ยมันแต่อย่างนั้น
พักแป๊บนึง
โกหนุ่ยพร้อมยังโกหนุ่ย
เอาดิพี่รอพี่อ่ะ
เฮ้ยรอโกหนุ่ยนะ เอาโกหนุ่ยถาม
ถือหน่อย อ่ะน้องชายสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างฟื้นยังฟื้นยัง ฟื้นแล้วนะ
ไหวครับไหวครับ
มันยังไงมันเล่าให้ฟังหน่อยมันไปโดนตรงไหนยังไง
1-2ครับ
เต็มคางเลยป่ะ
เอาหนุ่ยเต็มข้างเลย
วูบไปเลยนะ ตั้งแต่โดนครั้งแรกก็ยก3ไหม
ครับ
ยก3จังหวะนั้นเราไม่ถึงไม่แค่สุดนะ
ครับ
โดนตรงไหนคางเหมือนกัน ซุดไปเลยนะวูบไปเลย คิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้างเกมการชกไฟนี้
ก็ พลาดครับ ก็เตะอยู่เลยมาแบบ
ไปโดนศอกก่อน
โดนศอกครับ
จริงๆเราก็เตะได้นะวงนอก
เป็นต่ออยู่ด้วยนะ
เป็นต่อด้วยวงนอกก็เตะได้ ไปโดนศอกแล้วยังไงเวทเนี่ยมันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา14
ก็ไม่ใหญ่ครับ
เรา14เขา16นี่เขาตัวใหญ่ยังกระตึกเลยเตะจน
คือเวทเขาจะใหญ่กว่าเรา
ครับ
จริงๆเวทเราเนี่ยถ้าเอาจริงชอบเวทไหนมากสุด
112
112ครับ
12ได้วันนี้ปล่อยมา114
เราต่ออีกสอง
แล้วก็ ต่อให้เขาอีก2ปอนด์
ครับ
114ก็ได้แต่ถ้าไม่ต้องต่อก็
4เท่ากันใช่ไหม
114 เท่ากันเนี่ยแน่นอน
ไปได้หมดครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับรุ้งนารายณ์หน่อยครับ
ก็ขอโทษครับที่ผมไม่ผิดหวังครับไฟหน้าผมสู้ใหม่แน่นอนครับ
มันไปพลาดก่อนเนาะไปพลาดโดนศอกก่อน
ครับผม
ยิงลูกเกมก็ดีๆอยู่แล้ว
ข้างเดียว
กำลังใจครับน้อง
เฮ้ยอ๋อมีไมค์ว่าสายสัมพันธ์อะไร
สายสัมพันธ์กับไมตรี
ลึก เราเมื่อ สายสัมพันธ์สายใยลึกลับ
ครับนี่อะไร ก่อนที่เราจะพลาดเนี่ยคุณกุลเขาพยายามส่งสัญญาณแล้วว่าศอกซ้ายวันนี้เขาเตรียมมาเราเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ เขาพยายามศอกตั้งแต่ต้นเกมอะครับ
ก็พลาดจนได้ครับจังหวะจะเข้าไปตีครับจังหวะก้าวเข้าไปตี
คือรู้อยู่แล้วว่าเขาเตรียมศอกมาใช่ไหมครับ ไม่รู้แต่ว่าจังหวะเขามีเหมือนกับว่าส่งสัญญาณให้เรารู้ก่อนนี่ใช่ไหม
ไม่ ครับ
จังหวะสับเฉียวไปเฉียวมา ทีนี้วันนี้เราเดินเกมแผนไหนครับถึงได้ทำให้พลาดลงมาวันนี้ครับ
ก็ จะ ออกแข้ง วนออกซ้ายแล้วก็
ครับ
ออกแข้งครับ
ก็คือตามแผนเราคือวนซ้ายออกตีนขวาวนซ้ายออกตีนขวา
ครับ ครับผม
อะไรที่ทำให้เกมมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการครับวันนี้ น้ำหนักมีผลไหมครับ
ก็มีอยู่นะครับเข่าตัวใหญ่ครับ
แล้วเขาเคยขึ้นไปเวทเกิน116มาแล้วด้วย อันนี้เกี่ยวไหมน้องน้องว่าเกี่ยวไหมครับ
ผมว่าสำหรับผมเกี่ยวนะครับ
เกี่ยวเนาะ อ่า
ถ้า 114เท่ากันหรือร้อยอะไรก็
ที่
ต่อยกันได้ครับสบายแต่นี้ต่อ2 ปอนด์ครับ
พี่ถามย้ำอีกถามซ้ำอีกทีแล้วกันว่าน้ำหนักที่เรามองว่าชั่วโมงนี้เนี่ยเจอใครก็ได้น้ำหนักเท่าไหร่
112ครับ
112คือใครก็ได้เลยใช่ไหม
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมครับน้อง
113 ก็ได้ครับเท่ากัน
112 13
2 3 14ก็ได้ครับขอแค่เท่ากันครับ
14 ก็ได้ ขอให้เท่ากันเนาะ
ครับผม
อ่ะวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมครับน้อง
ก็ไม่ครับ
แฟนมวยหลายคนเลยมองว่าเราเป็นทีเด็ดของรายการมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยที่ผิดหวังในการเชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ผิดหวัง ก็ขอโทษครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ ไฟหน้าสุด
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่โดนน็อกเป็นครั้งที่สองในชีวิตไหม
3ครับ
สามเลยใช่ไหมอ๋อ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ต่อ
ครับผม
กำลังใจให้ครับ
ไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่เป็น